สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมนิติภูมิ นวรัตน์ในรายการไทยพัฒนารายการที่จะร่วมเป็นส่วนหนึ่งสู่ความเข้าใจกันดีในสังคมเพื่อให้เราก้าวสู่วันพรุ่งนี้ไปพร้อมกันครับสำหรับวันนี้ผมและทีมงานรายการไทยพัฒนาขออนุญาตพาทุกท่านตระเวนไปดูองค์ประกอบที่สำคัญในการพัฒนาระบบขนส่งทางน้ำให้มีประสิทธิภาพและให้ตรงความต้องการของลูกค้าครับองค์ประกอบสำคัญที่ผมกำลังพูดถึงอยู่นั้นนั่นก็คือท่าเรือครับและวันนี้เราจะพาทุกท่านไปชมท่าเรือที่สำคัญของโลกใบนี้กันครับและรวมไปถึงแนวทางการพัฒนาท่าเรือของประเทศไทยของเราให้ทัดเทียมนานาอารยประเทศอีกด้วยครับ
วันนี้นะครับ รายการจะรับใช้เกี่ยวกับเรื่องของท่าเรือของประเทศต่างๆที่ผมได้ตระเวนมา เวลาพูดถึงท่าเรือหรือว่าเมืองท่าเนี่ยนะครับในภาษาอังกฤษก็ใช้คำว่า port หรือว่า seaport ซึ่งหมายถึงอาณาบริเวณพื้นที่ที่ให้เรือเข้าจอดเทียบท่ามีการทอดสมอเรือมีอุปกรณ์มีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆในการดำเนินกิจกรรมครับแล้วก็มีการขนถ่ายสินค้าจากเรือขึ้นสู่ฝั่งหรือจากเรือลงเรือหรืออาจจะถ้าจะกล่าวโดยสรุปก็หมายความว่าเป็นอาณาบริเวณพื้นที่ที่มีการติดต่อระหว่างเรือกับชายฝั่งนั่นแหละครับ ท่าเรือต่างๆนี่นะครับอาจจะมีวิวัฒนาการทำให้เกิดการพัฒนาเจริญขึ้นมา โดยทางธรรมชาติครับ ท่าเรือที่เก่าแก่เนี่ยก็สามารถจะถูกพัฒนาให้เป็นท่าเรือที่มีเทคโนโลยีที่ทันสมัยมีศักยภาพทั้งสิ่งแวดล้อมทั้งด้านการขนส่งเนี่ยนะครับได้มาก แล้วก็ท่าเรือที่ผมได้เดินทางไปสำรวจมีความน่าสนใจมากมายหลายแห่งครับ ท่าเรือแห่งแรกที่ผมอยากจะเรียนรับใช้ก็คือท่าเรือบันดาอับบาสซึ่งอยู่ในสาธารณรัฐอิสลามอิหร่าน ในสมัยก่อนเนี่ยตอนที่สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนเดินทางไป ส่งเสริมการค้าการลงทุนในกลุ่มประเทศแบบเอเชียกลางอย่างหนึ่งซึ่งค้างอยู่ในใจของพวกเราก็เห็นจะเป็นเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องการขนส่งครับ เพราะว่าเมื่อมองดูตามแผนที่เนี่ยไม่มีทางออกแบบมหาสมุทรนะครับ จะส่งสินค้าอะไรก็ไปขายก็ไม่รู้ว่าจะออกไปขายยังไง เราก็ได้ยินแต่คนนู้นพูดทิ้งคนนี้พูดทิ้งเราก็ฟังกันบานเบิดเยอะแยะนะครับ แต่ก็มองภาพไม่เห็นนะแล้วก็ไม่สามารถจะจินตนาการออกนะครับจนกระทั่งเมื่อวันพุธที่ 8 เดือนกันยายนพุทธศักราช 2553 เนี่ย เวลา 10 นาฬิกาครับ ทางพวกผมนี่ก็มองเห็นทางโล่งโจ่งแจ้งเย็นนะครับ เมื่อได้รับฟังคำอธิบายบรรยายโดยละเอียดของนายอาลีอักบาซาฟาอีท่านผู้นี้นะครับท่านเป็นผู้อำนวยการใหญ่ของท่าเรือและก็การพาณิชย์นาวีของจังหวัดฮอร์มุสกานแล้วก็เป็นผู้จัดการใหญ่ของเขตเศรษฐกิจพิเศษของท่าเรือซาฮิดราจาอีของอิหร่านนี่นะครับพอพูดถึงว่าท่าเรือบันดาอับบาสผู้คนประชาชนส่วนใหญ่ที่ฟังเนี่ยนะจะร้องอ๋อทันทีโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้คนในวงการโลจิสติกโลกเนี่ยนะเพราะว่าท่าเรือบันดาอับบาสนะครับเป็นท่าเรือที่ใหญ่จริงๆเรียกว่าเป็นท่าเรือสำคัญที่นำสินค้าทั้งหลายทั้งปวงไปกระจัดพัดพายอยู่ในมือในท้องของมนุษย์เนี่ยมากมายหลายร้อยล้านคนในสาธารณรัฐอิสลามอิหร่าน ในสาธารณรัฐอาเซอร์ไบจัน ในสาธารณรัฐคาซัคสถานเตอร์เมนิสถานแล้วก็สหพันธรัฐรัสเซียครับ ท่าเรือบันดาอับบาสเนี่ยนะครับอยู่ในเมืองบันดาอับบาส แล้วก็เมืองนี้นะครับเป็นเมืองหลักเลยของจังหวัดฮอร์มุสกาน คณะผู้บริหารท่าเรือบันดาอับบาสเนี่ยพาดร.อัชกาศรีบุญเรืองเนี่ยนะครับซึ่งท่านเป็นเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนแล้วก็คณะข้าราชการ BOI รวมทั้งภาคเอกชนแล้วก็รวมทั้งผมนิติภูมินวรัตน์เนี่ยนะครับซึ่งผมไปครั้งนี้เนี่ยไปในฐานะเป็นประธานที่ปรึกษาของบริษัทที่ปรึกษาด้านการลงทุนในต่างประเทศของคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนนะ พวกเราในคณะที่ไปนี่นะครับ ทุกคนทุกท่านเนี่ยยอมรับครับว่า บันดาอับบาสนี่เป็นท่าเรือที่ใหญ่ของแท้ แล้วเมื่อเห็นรางรถไฟที่ลากจากท่าเรือนี่นะครับเพื่อจะไปเชื่อมรางรถไฟสายทรานอิเรเนียนซึ่งทางรถไฟสายทรานอิเรเนียนนะครับก็ทอดจากตอนใต้ของประเทศอิหร่านเนี่ยไปยังตอนเหนือของอิหร่านแล้วก็ปลายสถานีทางเหนือเลยนะครับก็อยู่ที่เมืองบันดาริตอเกมัน พอเห็นรางรถไฟนี่พวกเราก็พ้นความกังวลใจแล้วครับเกี่ยวกับเส้นสายการคมนาคมที่จะเข้าไปสู่ภูมิภาคเอเชียกลางและก็ตอนใต้ครับของสหพันธรัฐรัสเซียเนี่ยนะครับ
อีกไม่นานบ้านเราจะเป็นเขตเศรษฐกิจใหม่ระดับนานาชาติ บนความหลากหลายทางวัฒนธรรม ภายใต้เขตพัฒนาพิเศษเฉพาะกิจจังหวัดชายแดนภาคใต้ ปัตตานีจะเป็นศูนย์กลางอุตสาหกรรมอาหารฮาลาลโลก ศูนย์กลางอิสลามศึกษานานาชาติ แหล่งผลิตพลังงานธรรมชาติจากลม และแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมประเพณี ยะลาจะเป็นศูนย์กลางการเกษตรตลาดสินค้าเกษตร และแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ นราธิวาสจะเป็นแหล่งผลิตไบโอดีเซลจากปาล์มน้ำมัน ศูนย์กลางการเชื่อมโยงกับพื้นที่เศรษฐกิจใหม่ ด้านตะวันออกของประเทศมาเลเซีย สงขลาเป็นศูนย์กลางยางพาราโลก ศูนย์กลางการศึกษานานาชาติ ศูนย์กลางการท่องเที่ยวและกีฬาในระดับสากล สตูลเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศของภูมิภาค และศูนย์เชื่อมโยงการขนส่งสินค้า เปิดประตูทางทะเลสู่นานาชาติ บ้านเมืองสงบ เศรษฐกิจพัฒนา มองไปข้างหน้า ร่วมสร้างอนาคตที่สดใส เตรียมไว้ให้ลูกหลานของเรา
หลากหลายในความเข้าใจ ยิ้มให้เมื่อได้เจอกัน ล้านพลังรวมเป็นหนึ่งสร้างสรรค์ แห่งแผ่นดินนั้นงดงาม คืออนาคต คือความหวัง คือพลัง ของความเป็นไทย ชายแดนใต้วันนี้ คือถิ่น งาม
ผมเป็นชาวปัตตานีเชื้อสายมาลายูนับถือศาสนาอิสลาม ประเทศของผมมี 76 จังหวัด ผมอยู่ที่ไหนไปที่ไหนก็ได้ในประเทศของผม เพื่อนร่วมชาติของผมมีทุกเชื้อชาติ ทุกศาสนา แต่ทุกคนก็อยู่ร่วมกันด้วยความเข้าใจและให้เกียรติต่อกัน ผมมีความสุขที่อยู่อย่างมุสลิมโดยสมบูรณ์ในสังคมไทย ผมภูมิใจที่เป็นคนหนึ่งซึ่งเป็นเจ้าของแผ่นดินไทยทั้งประเทศ
เป็นไปได้อย่างไรที่คนสามจังหวัดจะอยู่กันอย่างแคบๆ ประเทศเปรียบเสมือนรั้วบ้าน อยู่ที่กว้างๆกับที่แคบๆ อย่างไหนดีกว่ากัน
คณะสำรวจการค้าการลงทุนในสาธารณรัฐอิสลามอิหร่านในครั้งนี้เนี่ยเราไปกันทั้งหมดเนี่ย15 คนด้วยกันแล้วก็วันสุดท้ายเนี่ยที่จะต้องกลับนะฮะผมก็เห็นศักยภาพของอิหร่านสุดท้ายเนี่ยผมตัดสินใจครับให้ลูกน้องจากบริษัทบาลานซ์ ให้อยู่ในอิหร่านต่ออีก9 วันไปสำรวจการคมนาคมหรือว่าโครงสร้างพื้นฐานต่างๆเนี่ยของเมืองที่อยู่ริมทะเลสาบแคสเปียนแล้วก็อยากจะเรียนท่านผู้ชมนะครับว่าต่อไปในอนาคตอันใกล้นะครับผมและก็คณะก็คงจะต้องกลับไปอิหร่านอีกครับ แล้วก็ทะเลสาบแคสเปียนเนี่ยเป็นทะเลสาบน้ำเค็มที่ใหญ่ที่สุดในโลกแห่งนี้นะมีพื้นที่ผิวน้ำเนี่ย 371,795 ตารางกิโลเมตรถ้านึกไม่ออกนะครับท่านเอาภาคเหนือของไทยนะครับบวกกับภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทยเนี่ยเอามารวมกันพื้นที่เล็กกว่าทะเลสาบแคสเปียนอีกครับ อิหร่านนี่นะครับผมอยากจะเรียนนะครับว่ามีพื้นที่เนี่ยถึง 1,600,000 ตารางกิโลเมตร แล้วก็ประชากรเนี่ย69 ล้านคนแล้วก็อย่างที่ท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่านทราบแล้วครับว่าอิหร่านเนี่ยเป็นประเทศที่ถูกคว่ำบาตรจากสหรัฐจากยุโรปจากญี่ปุ่นแล้วก็จากสหประชาชาติผู้คนที่นั่นเนี่ย หาสินค้าซื้อยากเพราะว่าไม่ค่อยมีใครส่งสินค้าไปผู้คนที่นั่นจะหิวกระหายสินค้าทุกประเภทแต่นั่นเนี่ยนะครับผมอยากจะเรียนว่าเป็นแค่น้ำจิ้มเท่านั้นแหละครับลูกดำเนี่ยจริงๆแล้วก็คือเมืองต่างๆที่อยู่ริมแม่น้ำวอลกาของสหพันธรัฐรัสเซียนั่นแหละครับ แม่น้ำวอลกาเนี่ยมีต้นกำเนิดอยู่ทางตะวันตกของทะเลสาบเซลิเกอร์ในเขตภูเขาวันได แม่น้ำสายนี้นะครับก็ไหลเป็นวงโค้งไปจนถึงเมืองคาซานเมืองคาซานนี่นะครับก็เป็นเมืองหลวงของสาธารณรัฐปกครองตนเองตาตาสถานไหลไปเรื่อยจนถึงเมืองวอลโกกราดแล้วก็ไปออกทะเลสาบแคสเปียนที่เมืองอัสตราคานที่ผมเรียนไปแล้วนี่นะครับ แล้วก็แม่น้ำสายนี้นะครับอยากจะเรียนว่าเป็นแม่น้ำสายที่ยาวที่สุดในทวีปยุโรปมีความยาว 3,689 กิโลเมตร สำคัญมากๆก็คือว่าริมแม่น้ำโวกานั้นจะมีเมืองมีนครมีคามนิคมหมายความว่าเป็นชนบทเป็นมหาชนบทนี่นะครับ มากมายไม่ว่าจะเป็นเมืองยาโรสลาฟนะครับนิสนีนอฟโกรด คาซาน ซามาราซาราตอฟวอลโกกราดพวกนี้ตั้งอยู่ริมแม่น้ำโวกาขยายกินไปทุกตอกซอกมุมเนี่ยเป็นล้านตารางกิโลเมตรนะ 1,380,000 ตารางกิโลเมตรใหญ่มากจริงๆอยากจะเรียนว่าอิหร่านนั้นมีประโยชน์ต่อประเทศไทยของแท้แน่นอนโดยเฉพาะอย่างยิ่งต่างๆท่าเรือเส้นสายทางการคมนาคม รางรถไฟเราสามารถจะขนถ่ายสินค้าของเราเนี่ยไปสู่ทะเลสาบแคสเปียนได้เพราะตรงนั้นเนี่ยมันสามารถจะเชื่อมไปตามเมืองต่างๆที่อยู่ริมแม่น้ำวอลกาได้แล้วนอกจากเมืองน้อยใหญ่ทั้งหลายทั้งปวงที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำวอลกาแล้วก็ยังมีเมืองมีคามนิคมที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำสาขา ตอนพ.ศ. 2536 พ.ศ. 2537 ผมไปเยือนเมืองตูลาของรัสเซียครับแล้วก็พบว่าไม่ไกลจากเมืองตูลาเนี่ยนะมีจุดกำเนิดของแม่น้ำดอนเวลาพูดถึงแม่น้ำดอนเนี่ยก็แม่น้ำยาวเกือบจะ 2,000 กิโลเมตรนะครับแม่น้ำดอนนี่นะครับไหลลงไปที่ทะเลอาซอฟที่เมืองรอสตอฟนาโดนูบางท่านนะไม่เรียกว่าเมืองรอสตอฟนาโนดูนะแต่เรียกว่าเมืองรอสตอฟออนดอนบางตอนของแม่น้ำดอนเนี่ยนะครับไหลเป็นวงโค้งเจ้าครับแล้วก็เข้าไปใกล้แก่แม่น้ำวอลกามาเขาก็เลยขุดคลองขนาดใหญ่เชื่อมซะแล้วก็ตั้งชื่อว่าคลองวอลกาดอน โลกเราใบนี้เนี่ยเชื่อมต่อกันได้เกือบจะทั้งหมดโดยทางมหาสมุทรโดยทางสายน้ำลำคลอง หลังจากที่ท่านดูภาพต่างๆดูความเชื่อมโยงต่างๆนี่แล้วเนี่ยนะครับ ท่านก็พอจะมองเห็นนะว่าสินค้าเมื่อผลิตขึ้นมาแล้วเนี่ยสามารถจะส่งลงไปทางเรือ ต่อเชื่อมไปทางรถไฟหรือว่าสามารถจะเชื่อมมาขนมาทางรถไฟเชื่อมไปทางเรือ แล้วก็คือมันสามารถจะต่อไปได้หมดนะครับถ้าจากเอเชียกลางเนี่ยโดยใช้อิหร่านเนี่ยนะครับเป็นฐาน และผมอยากจะเรียนนะสำหรับผมเองนะอ่าวเปอร์เซียอ่าวโอมานทะเลสาบแคสเปียนแม่น้ำวอลกา ผมว่าเมื่อรวมกันเนี่ยนะครับนี่แหละครับคือที่สุดแล้วครับของโลกในด้านการลงทุนแล้วก็ในด้านการทำมาค้าขาย แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งสินค้าในหมวดอาหารและก็หมวดสินแร่ครับ อยากจะขอรับใช้ต่อไปเลยนะครับถึงท่าเรือสำคัญในทวีปแอฟริกาตะวันออกนั่นคือท่าเรือดาเอสซาลามซึ่งอยู่ในความดูแลของการท่าเรือแห่งแทนซาเนียครับเป็นเจ้าของ3ท่าเรือหลักของประเทศอันนี้ยังไม่รวมถึงท่าเรือเล็กๆน้อยๆตามทะเลสาบต่างๆของแทนซาเนีย ก็อยากจะเรียนนะครับว่าท่าเรือของแทนซาเนียเนี่ย เมื่อรวมๆกันแล้วเนี่ยนะครับถือว่าเป็นศูนย์กลางบริการทางโลจิสติกส์ในด้านการขนถ่ายสินค้าของภูมิภาคแอฟริกากลางและก็แอฟริกาตะวันออกครับท่าเรือดาเอสซาลามเนี่ยสร้างขึ้นเพื่อจะใช้จุดประสงค์แรกเริ่มเดิมทีก็คือเป็นจุดประสงค์เดียวกับปัจจุบันทุกวันนี้แหละครับคือต้องการสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะเป็นท่าเรือพาณิชย์ แล้วก็ใช้ประโยชน์จากพื้นที่อ่าวซึ่งเป็นลักษณะตามธรรมชาติของพื้นที่นะครับท่าเรือนี้นะครับถือว่าเป็นท่าเรือหลักของประเทศ แล้วก็เป็นพื้นที่ที่มีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆครบกันครับ แล้วก็มีเส้นสายการคมนาคมเพื่อการขนถ่ายสินค้าไปยังประเทศปลายทางมากมายหลายภูมิภาค ไม่ว่าจะเป็นทวีปออสเตรเลีย ประเทศต่างๆในทวีปอเมริกาภูมิภาคแอฟริกาตะวันออกไปยังภูมิภาคแอฟริกากลางแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งไปยังประเทศที่ไม่มีทางออกทะเล อย่างการสาธารณรัฐแบบมาลาวีสาธารณรัฐแบบแซมเบีย สาธารณรัฐประชาธิปไตยคองโก แล้วก็สาธารณรัฐอูกันดา รวมถึงประเทศทางแถบตะวันออกกลาง ไปทางทวีปยุโรป ท่านผู้ชมครับ คราวนี้ขยับมาอีกฝั่งหนึ่งบ้าง ผมอยากจะรับใช้ท่านผู้ชมถึงท่าเรือทางฝั่งแอฟริกาตะวันตกบ้างครับ เราไปกันที่นครลากอส เป็นอดีตเมืองหลวงของสหพันธ์สาธารณรัฐแบบไนจีเรีย เป็นเมืองใหญ่อันดับ2ของทวีปแอฟริกา เมื่อไม่นานมานี้นะครับ ผมได้อ่านข่าวชิ้นหนึ่ง เป็นข่าวมาจากสำนักข่าวเทเลกราฟ เขาบอกว่ามีอยู่10เมืองในโลกนี้ที่โตไวที่สุดครับ ที่ว่าโตไวที่สุดนี่ไม่ได้พิจารณาจากอะไรนะครับ แต่พิจารณาจากการเพิ่มเป็นอัตราเพิ่มของจำนวนประชากรโดยเฉลี่ยต่อปี ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2549 ถึงปีพ.ศ. 2563 เนี่ยนะ แล้วก็มีการประกาศออกมานะครับว่า นครลากอสเนี่ยอยู่ในลำดับ 7 ของโลกที่มีประชากรหนาแน่นถึง 15.5 ล้านคน แล้วก็มีอัตราการเพิ่มขึ้นโดยเฉลี่ยของประชากรในช่วงปีพ.ศ. 2549 จนถึงปีพ.ศ. 2513 เนี่ยเท่ากับร้อยละ 4.44 ต่อปีนะครับ นครลากอสนี่ทุกคนก็ต้องนึกถึงท่าเรือแหละครับ ซึ่งท่าเรือเนี่ยอยู่บริเวณริมฝั่งตะวันตก แล้วก็ท่าเรือเนี่ยนะครับก็เป็นท่าเรือที่ติดกับมหาสมุทรแอตแลนติกครับ แม้ว่าเศรษฐกิจโลกทั่วไปจะตกต่ำทำให้การขนส่งสินค้าทางเรือเนี่ยลดลง แต่ที่ท่าเรือลากอสนี่ไม่ใช่ครับ มีจำนวนมากขึ้นถึง2เท่าในตลอดระยะเวลา3ปีที่ผ่านมา ผมอยากจะเรียนว่าที่น่าสนใจก็เป็นลากูนคำว่าลากูนเนี่ยบางท่านอาจจะงงสงสัยว่าคืออะไร ลากูนก็คือทะเลในที่อยู่กลางนครลากอสครับ ลากูนของนครลากอสนี่มีความยาวถึง50กิโลเมตร กว้าง13กิโลเมตร มีพื้นที่ผิวน้ำนี่ 6,354 ตารางกิโลเมตร ลากูนแห่งนี้เนี่ยแยกมาจากมหาสมุทรแอตแลนติก โดยมีหาดทรายความยาวเนี่ย 2-5 กิโลเมตรกั้นไว้ เรือเดินสมุทรขนาดใหญ่นี้เข้าไปที่ลากูนไม่ได้แล้วครับ ใครจะไปเที่ยวลากูนแบบผมเนี่ยจะต้องไปด้วยเรือธรรมดา หรือว่าเรือขนาดเล็กเท่านั้นล่องไปตามลำน้ำ อย่างที่ท่านเห็นผมล่องอยู่ในเรือนี่แหละครับ
ผมเป็นชาวปัตตานีเชื้อสายมาลายูนับถือศาสนาอิสลาม ประเทศของผมมี 76 จังหวัด ผมอยู่ที่ไหนไปที่ไหนก็ได้ในประเทศของผม เพื่อนร่วมชาติของผมมีทุกเชื้อชาติ ทุกศาสนา แต่ทุกคนก็อยู่ร่วมกันด้วยความเข้าใจและให้เกียรติต่อกัน ผมมีความสุขที่อยู่อย่างมุสลิมโดยสมบูรณ์ในสังคมไทย ผมภูมิใจที่เป็นคนหนึ่งซึ่งเป็นเจ้าของแผ่นดินไทยทั้งประเทศ
เป็นไปได้อย่างไรที่คน3จังหวัดจะอยู่กันอย่างแคบๆ ประเทศเปรียบเสมือนรั้วบ้าน อยู่ที่กว้างๆกับที่แคบๆ อย่างไหนดีกว่ากัน
หลากหลายในความเข้าใจ ยิ้มให้เมื่อได้เจอกัน ล้านพลังรวมเป็นหนึ่งสร้างสรรค์ แห่งแผ่นดินนั้นงดงาม คืออนาคต คือความหวัง คือพลัง ของความเป็นไทย ชายแดนใต้วันนี้ คือถิ่น งาม
อีกไม่นานบ้านเราจะเป็นเขตเศรษฐกิจใหม่ระดับนานาชาติบนความหลากหลายทางวัฒนธรรมภายใต้เขตพัฒนาพิเศษเฉพาะกิจจังหวัดชายแดนภาคใต้ปัตตานีจะเป็นศูนย์กลางอุตสาหกรรมอาหารฮาลาลโลกศูนย์กลางอิสลามศึกษานานาชาติแหล่งผลิตพลังงานธรรมชาติจากลมและแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมประเพณี ยะลาจะเป็นศูนย์กลางการเกษตรตลาดสินค้าเกษตรและแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาตินราธิวาสจะเป็นแหล่งผลิตไบโอดีเซลจากปาล์มน้ำมันศูนย์กลางการเชื่อมโยงกับพื้นที่เศรษฐกิจใหม่ด้านตะวันออกของประเทศมาเลเซียสงขลาเป็นศูนย์กลางยางพาราโลกศูนย์กลางการศึกษานานาชาติศูนย์กลางการท่องเที่ยวและกีฬาในระดับสากล สตูลเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศของภูมิภาคและศูนย์เชื่อมโยงการขนส่งสินค้าเปิดประตูทางทะเลสู่นานาชาติบ้านเมืองสงบเศรษฐกิจพัฒนามองไปข้างหน้าร่วมสร้างอนาคตที่สดใสเตรียมไว้ให้ลูกหลานของเรา
ท่านผู้ชมครับผมเป็นคนที่ชอบศึกษาเรื่องท่าเรือ เพราะว่าผมคิดว่าการขนส่งสินค้าทางเรือเนี่ยเป็นการขนส่งที่ต้นทุนต่ำที่สุดแล้วผมเองนะครับเมื่อมีความสนใจในท่าเรือใดท่าเรือหนึ่งเนี่ยผมเดินทางไปเลยถ้าเรารู้จักศักยภาพของท่าเรือนั้นเนี่ยแม้ว่าไม่ใช่ท่าเรือของประเทศเราเราก็สามารถจะใช้ผลิตเม็ดเงินให้กลับมาสู่ในประเทศของเราเนี่ยได้ครับพ.ศ.
2549 ผมได้รับอนุญาตจากทางราชการของประเทศบังคลาเทศให้เดินทางไปสำรวจท่าเรือจิตตะกองมีความน่าสนใจมากมายหลายอย่างที่น่าสนใจคือว่าท่าเรือนี้เนี่ยอยู่ลึกเข้าไปในแม่น้ำคารนาฟูรีตรงปากอ่าวนั้นนะก็สู่อ่าวเบงกอลครับสินค้าที่ถูกขนส่งมายังท่าเรือจิตตะกองเนี่ยจะถูกส่งต่อไปยังผู้คนในบังกลาเทศ ซึ่งบานเบิดเยอะแยะ150 ล้านคน ท่านจะเห็นว่าตรงปลายติ่งสุดเนี่ยนะครับของบังกลาเทศเนี่ยติดกับราชอาณาจักรภูฏานแล้วก็ติดกับประเทศเนปาลแต่ผมอยากจะเรียนว่าสาธารณรัฐประชาชนบังกลาเทศหรือว่าแบบบังกลาเทศเนี่ยนะฮะ รอบๆเนี่ยเป็นรัฐอัสสัมแล้วก็รัฐเบงกอลตะวันตกของอินเดียครับแล้วก็เฉพาะประชากรตรงนี้ของสาธารณรัฐอินเดียมีประชากรมากถึง450 ล้านคน แล้วถ้าขึ้นไปทางตอนใต้ของจีนนั่นก็คือมณฑลยูนนานและถ้าไปไกลอีกหน่อยนะครับก็เป็นเขตปกครองตนเองทิเบต แล้วถ้ามองไปทางตะวันออกอันนี้ก็คือแบบภาคตะวันตกของพม่านะครับเฉพาะท่าเรือจิตตะกองเนี่ย สามารถจะได้รับการระบายสินค้าไปสู่ในมือในท้องของประชากรเนี่ยประมาณ600 ล้านคนครับแล้วท่าเรือที่น่าสนใจ แต่เล็กหน่อยนะครับเราก็ต้องคุยถึงเรื่องท่าเรือระนอง ถ้าท่านดูจากแผนที่นะครับ ท่าเรือระนองเนี่ยก็อยู่ไม่ไกลจากท่าเรือจิตตะกอง ถ้าขนส่งทางเรือนี่นะครับผมว่าน่าจะใช้เวลาประมาณ 4-5 วันเท่านั้นนะ แล้วก็แต่เดิมเนี่ยเราขนส่งของจากท่าเรืออะไรไปครับท่าเรือคลองเตยท่าเรือแหลมฉบังโอ้โหต้องไปดูนะครับอ้อมทางสิงคโปร์นั่น ต้องใช้เวลานานประมาณ 15-17 วันดังนั้นเนี่ยถ้าเราผลิตสินค้าได้นะนำใส่รถแล้วรถเนี่ยขนไปยังท่าเรือระนองแล้วก็ขนจากท่าเรือระนองนี่นะครับไปยังท่าเรือจิตตะกองเนี่ยมันจะประหยัดเวลาไปเยอะ มันจะประหยัดค่าใช้จ่ายไปแยะจริงๆนะครับ ท่านผู้ชมครับท่าเรือที่สำคัญที่สุดในภูมิภาคทรานส์คอเคเซียนั่นก็คือท่าเรือบาทูมิและผมอยากจะเรียนว่าคำว่าทรานส์คอเคเซียเนี่ยหมายถึงสาธารณรัฐจอร์เจียสาธารณรัฐอาเซอร์ไบจานแล้วก็สาธารณรัฐอาร์เมเนีย ถ้าพูดถึงจอร์เจียนะครับประเทศนี้จะตั้งอยู่บนเทือกเขาโคเคซัสทางฝั่งตะวันตกของทะเลดำ ขอเรียนรับใช้ว่าเป็นประเทศที่มีความสวยงามมากศักยภาพทางด้านการท่องเที่ยวสูงมากตอนเหนือติดกับสหพันธรัฐรัสเซียตะวันออกนี่นะครับติดกับสาธารณรัฐอาเซอร์ไบจานตอนใต้นี่นะครับติดกับสาธารณรัฐอาร์เมเนีย แล้วก็สาธารณรัฐแบบตุรกีส่วนทางตะวันตกนี่ติดกับทะเลดำพูดถึงบาทูมิอันนี้เป็นเมืองชายทะเลบนชายฝั่งทะเลดำตรงนี้เนี่ยเขามีสาธารณรัฐอิสระอยู่แห่งหนึ่งชื่อว่าสาธารณรัฐอิสระอัจจารา แล้วก็มีประชากรไม่มากแล้วครับในเมืองนี้เนี่ยประมาณแสนกว่าคนเท่านั้นเองมีท่าเรือ ที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนานมากนะครับมาตั้งแต่สมัยจักรวรรดิโรมันนุ่น พวกโรมันก็ใช้ท่าเรือแห่งนี้แหละครับคนโบราณได้ใช้ท่าเรือแห่งนี้แหละครับ ในการติดต่อค้าขายเป็นเครือข่ายของตลาดโรมันโบราณ จนกระทั่งถึงปัจจุบันทุกวันนี้นะครับบาทูมิก็ขยับขยายกลายเป็นท่าเรือขนาดใหญ่ในทะเลดำแล้วก็เป็นศูนย์กลางทางการค้าของภูมิภาคทรานส์โคเคซัสเชื่อมโยงการค้าการขนส่งทางทะเลจากทางทะเลไปเชื่อมกับแม่น้ำรถยนต์รถไฟทางอากาศอะไรเชื่อมหมดเลยครับ มีอยู่ประเทศหนึ่งครับท่านผู้ชมครับเป็นประเทศที่สำคัญมากในภูมิภาคตะวันออกกลางนั่นคือสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ครับประกอบไปด้วย7รัฐด้วยกันรัฐต่างๆเนี่ยตั้งอยู่บนฝั่งตะวันตกของอ่าวเปอร์เซียมีรัฐอะไรบ้างล่ะครับรัฐอาบูดาบีรัฐดูไบรัฐซาจารัฐราชอัลไคมารัฐอุมอัลไกวานรัฐอัชมานแล้วก็รัฐฟูยันรอรัฐที่ใหญ่ที่สุดนี่นะครับเป็นรัฐอาบูดาบีแล้วก็เป็นรัฐที่มีพลเมืองมากที่สุดในสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์แต่คนไทยให้ความสนใจน้อยกว่าดูไบนะครับ ท่านผู้ชมที่ชอบศึกษาแผนที่ ท่านจะเห็นว่าเมืองต่างๆของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นั้นล้วนตั้งอยู่ริมทะเลทำให้หลายเมืองในประเทศนี้นะครับเป็นศูนย์กลางทางการค้า เป็นแหล่งขนถ่ายกระจายสินค้าไปยังประเทศอื่นท่านใดก็ตามครับส่งสินค้าไปขายที่ดูไบได้ ผมว่าท่านนั้นจะประสบความสำเร็จในตลาดตะวันออกกลางพอสมควรนะครับ แล้วสินค้าหลายอย่างครับพอไปตกลงในพื้นที่ดูไบก็กระจัดพัดพายต่อไปยังทวีปแอฟริกา ไปยังกลุ่มประเทศ CIS หรือบางทีก็ไปยังกลุ่มประเทศยุโรปครับ แล้วก็อยากจะเรียนว่าท่าเรือดูไบเนี่ยเวลามองไปแล้วเนี่ยเป็นรองก็แค่ท่าเรือสิงคโปร์กับท่าเรือซีแอตเทิลเท่านั้นแหละครับ สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นั้นก็จะมีท่าเรือขนาดใหญ่นี่นะครับ รัฐละ1แห่ง ยกเว้น2รัฐก็คือรัฐดูไบแล้วก็รัฐอาบูดาบีครับทั้ง2รัฐเนี่ยมีท่าเรือมากถึงรัฐละ2แห่งรวมทั้งสิ้นทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์มีท่าเรือทั้งหมด9แห่งรองรับสินค้าได้มากมายมหาศาลถึงปีละประมาณ30ล้านตันอันนี้ยังไม่พูดถึงเรื่องน้ำมันดิบอะไรนะครับ แล้วที่น่าสนใจ เมื่อผมไปเยือนดูไบก็คือดูไบครีก อันนี้ไม่ได้เป็นครีกเล็กๆนะครับแต่เป็นลำน้ำสำคัญขนาดใหญ่ของมหานครดูไบลำน้ำนี้แหละครับใช้ขนส่งสินค้าไปยังเอเชียตะวันออกตั้งแต่สมัยโบราณ สินค้าต่างๆมาขนถ่ายย้ายกันที่นี่ครับเพื่อไปยังท่าเรือขนาดใหญ่อีกทีนะครับ ดูไบครีกเนี่ยนะครับทำให้ดูไบเนี่ยแบ่งออกเป็นสองฝั่งฝั่งไดรา กับฝั่งเบอร์ดูไบซึ่งเป็นฝั่งเก่าที่มีชีวิตวิถีชีวิตแตกต่างจากเมืองใหม่อย่างมากนะครับบริเวณท่าเรือแห่งนี้แหละครับผู้คนสัญจรข้ามไปข้ามมาเขาจะใช้เป็นเรือไม้ เป็นเรือข้ามฟากนะครับ ที่เรียกว่าอับบรา ดูไบครีกเนี่ยได้รับการขยายลำน้ำทำให้มีการเพิ่มความยาวไปอีก 12 กิโลเมตรกว่าๆ อันนี้เป็นหนึ่งในโครงการพัฒนาอ่าว แล้วก็ทำให้ลำน้ำที่อยู่รอบเบอร์ดูไบไหลลงสู่อ่าวเปอร์เซีย
ท่านผู้ชมครับท่าเรือถือว่าเป็นองค์ประกอบที่สำคัญในระบบขนส่งทางน้ำการที่เรามีท่าเรือที่ดีมีประสิทธิภาพส่งผลทำให้ประเทศชาติของเรามีรายได้เข้าอย่างมากมายมหาศาลและที่สำคัญท่าเรือยังเป็นแหล่งกระจายรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนที่อาศัยอยู่ในแถบนั้นครับส่งผลทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของพวกเขาดีมากยิ่งขึ้นครับ แล้ววันนี้เวลาของรายการไทยพัฒนาก็หมดลงแล้วครับพบกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีครับ